สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Pokemon Trading Card Game ในชุด 楽園ドラゴナ นะครับ หรือก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็ สวงสวรรค์ของเหล่ามังกรนะครับ ก็ชุดนี้เนี่ยจะไม่มี จะไม่มี box แบบเวอร์ชันไทยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะไปออกรวมกับ box ปิกาจูมั้งที่เป็น box ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูป box ปิกาจูเวอร์ชันไทย มันน่าจะมีไอตัวนัชชี่เนี่ยอยู่ที่หน้าปก ก็ box นี้นะครับ หน้าปกก็จะมีนัชชี่ ออโรราหรืออาโรล่านะอาโรล่านะ เป็นเทรัสตอลใช่ไหมอันเนี้ย แล้วก็มีลาทิออสลาทิอัสนะครับ ตามชื่อเลยเป็นพวกมังกรอะไรพวกนี้ใช่ไหมลาทิออสลาทิอัสมันเป็นมังกรเปล่าวะ เออผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน อ่ะ ก็ ประมาณนี้ นะครับ ข้างกล่อง อืมโอเค มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ก็ห่างหายจากการ์ดโปเกมอนไปพักใหญ่นะครับ ก็หวังว่า จะออก อะไรดีๆบ้างนะ มาเริ่มกันเลย เฮ้ยทำไมมันเหมือนมีการ์ด ไซส์แปลกๆ เป็นลาง บอกเหตุอะไรสักอย่างหรือเปล่า อุ้ย จู่ๆก็มาเลยเหรอ เดี๋ยวไม่ได้ตั้งตัว double rare อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย ฮูริจู อะไรเนี่ย ฮูริจูลัสหรอ อะไรสักอย่าง หืม ออกไวเชียว ไปต่อ เดี๋ยวนะ มันจะออก ใบไหนวะ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย คือตัวอะไรอ่ะ นกกระจอกเทศเหรอ เออเว้ย อืม น่ารัก แรเป็นอ่าไอตัวก้อนเมฆชื่ออะไรนะ เลน รันโดลอส ก็จากอ่าชื่อกล่องก็คิดว่าไฮไลท์มันคงเป็นพวก มังกรเนาะ อ่ะ double rare มาอีกแล้วกล่องนี้ คือ อ่ะ นั่นไงมาเลยอาโรล่าฟูนัสเอ้ย ไม่ใช่อาโรล่านัชชี่ อี เอ็กซ์ นะครับ เออ ในตัวหน้าปกมาแหละ ถือว่า โอเค ไปมา เอ อาร์ มาแล้ว ฟึบ แมลงปอ ชื่ออะไรนะ พีพีฟูอะไรวะ ไม่คุ้นชื่อมันเลย แต่ว่าคุ้นหน้ามันนะ แต่จำชื่อมันไม่ได้ เออ สวยดีแฮะ ทำไมร่างหนึ่งมันเหมือนเต่า แล้วมันถึง กลายมาเป็น แมงปอมีเขาได้วะ น้องเป็ด แร่อ่าเสือสมิง โอเค อุ้ย น่ารัก อาร์ตงี้ดี อะไรมาอันคอม อ่าร่าง ร่างสามใช่ไหม ของ ของเป็ด อันนี้อะไรเนี่ย ใบสั่ง ตัวอักษรเหมือนในนี่เลยอะ ฮันเตอร์อะ อันคอม เทรนเนอร์เหรอเมื่อกี้ โอ้ เหมือนพวกนกจะเยอะนะ มันชุดมังกรไม่ใช่เหรอวะ ตูน นกเอียนกเหล็ก นี่ก็นก เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไอ้นี่มันมังกรใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เออ เป็นมังกรที่แบบว่า นั่นแหละ ไอตัวที่หน้าตาเหมือนมังกร เสือกไม่เป็นมังกร ไอตัวที่หน้าตาไม่เหมือนมังกรนะเสือกเป็นมังกร เฮ้ย เนี่ย เออ อาร์ตเนี้ยน่ารักดี อะไร โอ้ เอ อาร์ ใบที่สอง ได้แก่ เฮ้ย นกเหล็ก มันเป็นมังกรป่ะ ไอ้นกเหล็กอ่ะ มันชื่ออะไรนะ เอรามโด แอ แอมูโด อะไรสักอย่าง มันประมาณเนี้ย เออ สวยแฮะ อันนี้ ดูพอมันเป็นแสงสะท้อนแล้วมันเหมือนแบบว่า แสงมันส่องลงมาจากฟ้ามาโดนมันอ่ะ เออ เฮ้ย ใบนี้สวยว่ะ ใครมาอีก อืม เทรนเนอร์ คุณ คุณป้า ไอ้าย มาแล้ว ลาทิโอส อยากได้อ่ะ อยากได้ ลาทิโอส ลาทิอัส แบบ art สวยๆอ่ะ เอ อาร์ ก็ยังดี มีเปล่าวะ มีเปล่าก็ไม่รู้ เอ อาร์ มา ได้แก่ อืม เห็ด มัน อ้าว โอ้ นี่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  อันนี้คือใบ ใบ uncom อันนี้ เอ อาร์ เออเว้ย โอ้ double rare อ่ะ ไอไอนี่มันอะไรนะ เลชิลัม หรือว่าอะไรนะ มันชื่ออะไรวะ คิว คิวเลม ไม่ใช่ดิ เออ อะไรคิวเลม อะไรคิวเลมสักอย่าง โหเท่ว่ะ ไม่น่าเป็น อาร์ อาร์ เลยเนี่ย ถ้าเป็น อะไรที่แบบได้เห็น full art นี่น่าจะอลังการน่าดูเนี่ยใบนี้ Double rare อีกใบหนึ่งได้แก่ ตัวอะไรวะ อ๋อ ไอ้กิ้งก่า โม โมโตโท คางนี้ ไอ้กิ้ง ไอ้นี่มันกิ้งก่าไฟสินะ น่าจะเป็นร่างก่อน พัฒนาเป็นหน้าตาที่เราคุ้นเคยกัน ผมแม่ง จิ้งเหลนชัดๆ ร่างนี้ เอส อาร์ มาแล้วหืมก็ว่าอยู่ นี่สามซองสุดท้าย ก็ว่าอยู่แต่มันมันมันเงียบจังวะ อ่ะ ได้ใคร โอ้โห ชีวิต เปิดมาตัวแรก เปิดมา double rare ใบแรกก็เจอ มา เอส อาร์ ยังจะเจออีกอะโอ้ ลาทีโอลาทีอาร์ตกูอยู่ไหน S Spec ซองสุดท้ายเลย ได้แก่ อ่า นี่มันอะไรอะ Energy เหรอ Rich Energy อะไรก็ไม่รู้อะ เออ มัน มันคือธาตุอะไรอะ สีนี้ อืม โอเค จบ ก็เดี๋ยวเรามา recap กันนะครับ โอเค ก็เอาจริงส่วนตัวรู้สึกว่ากล่องนี้เงียบ เงียบเหงามากนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคือคนอื่นที่ซื้อบล็อกนี้เป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นแค่กับผมเนี่ยแหละ ได้กล่องดวงเฮงนะครับ มันรู้สึกว่า อ่า เท่าที่เจอ อ่า โปเกมอน เท่าที่เจอการ์ดมาเนี่ย มีตัวเทพๆ ตัวสวยๆ เยอะนะ หลายตัวเลยนะ แต่ว่าผมได้แต่อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> มา เดี๋ยวดูกันที่ระดับ อ่า แรกันก่อนนะครับ เนี่ย ตัวอย่างเงี้ย อ่า นี่ไม่ ไม่ นี่ไม่เอา เก่งบอกก็ไม่รู้ อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย อ่า อะไรนะ เอนเต้ โบราณ เนาะ อันนี้อะไร อันนี้อะไรไม่รู้อะ ผมดูไม่ออกเลย หัวมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ น่าจะ มันน่าจะคอยาวมั้ง คิดว่า เออ เนี่ย อย่างเงี้ย ตัวอนาคตเงี้ย อ่า เนี่ย ตัวอย่างเงี้ย ชื่ออะไรนะ บาลูเคีย เผาเกีย เออ บาลูเคียอะไรวะ เนี่ย อย่างเงี้ย มันก็มีตัวเท่ๆเยอะนะ แต่ว่าผมไม่ได้พวกนี้ในระดับที่มันแรๆอ่ะ เออ อันนี้เป็น double rare นะครับ เนี่ย ได้ตัวเนี้ย ผมไม่รู้มันเก่งเปล่า เคยเห็นผ่านๆตาอยู่เหมือนกันนะ ตัวใหญ่ๆ ซึ่งเสือกได้ <laughs> ใช่ไหม มันคือตัวเดียวกันอ่ะ เออ ก็มาได้มันซ้ำอีกเป็นระดับ เอส อาร์ แบบ เอ้า ตัวอื่นก็ได้ แบบ นัชชี่ ไม่เอา อันนี้ได้แค่ อาร์ อาร์ พอละ จบ เนี่ย อย่างเงี้ย มันชื่ออะไรเนี่ย พูรัก แบล็ก แบล็กคิวเลม เออ เนี่ย ตัวอย่างเงี้ย ถ้าได้ซ้ำ เอส อาร์ โอเคนะ เพราะว่ามันเท่ อ่ะ ไอ้จิ้งเหลนนี่ก็ไม่เอา double rare นี่ผมให้ เออ ก็ต้องตัวนี้เนาะ เท่สุด แล้วก็ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็ อ่ะ เว้น เว้นนกเหล็กไว้ตัวหนึ่ง สวยจริง ใบนี้ เนี่ย สองเนี่ย <laughs> แมลงปอกับเชื้อรา แล้วก็อ่าเอสเปคเป็น จี้ จี้ธาตุอะไรไม่รู้อะลิช ลิชหรอ มันอ่านว่าลิชไหม ไม่รู้มันคือธาตุอะไร นะครับ โอเค ก็กล่องนี้ ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ใครเปิดกล่องนี้ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วได้อะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีกล่องนี้เวอร์ชั่นภาษาไทยเนาะ มันไปออกรวมกับพิกาจูกล่องถัดไปนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไว้ คลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็นกล่องไหน ซีรีส์ไหนก็ไว้มารอติดตามกันครับ